ครับสวัสดีครับวันนี้จะพูด เรื่องปืนนะครับเรื่องปืนก็ถือว่าเป็น topic สำคัญที่ หลายท่านชื่นชอบนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงสถานการณ์ฉุกเฉินเนี่ยนะครับถ้าดูข่าวก็จะพบว่าในสหรัฐอเมริกาเนี่ย คนไปต่อคิวยาวนะครับไปร้านปืนกัน ในเปรูเองก็มีร้านปืนนะครับแล้วก็ ก็เปิดอนุญาตให้ประชาชนใช้อาวุธปืนได้นะครับแต่ว่าจะใช้ใน caliber ปกติก็ไม่เกินสามแปดศูนย์เนี่ยนะครับดังนั้นเนี่ย ในกรณีที่ ถ้าเป็นเจ้าหน้าที่นะครับก็จะใช้ caliber ได้สูงกว่าอย่างเช่นเก้ามมหรือว่าจุดสี่ศูนย์นะครับ แต่แต่ที่น่าคิดก็คือปืนในเปรูเนี่ยเป็น เป็น niche market นะฮะตลาดปืนเป็น niche market ถ้าเราไปร้านปืนจะพบว่าร้านปืนจะพยายามขายปืนที่มีราคาแพงนะครับ ปืนยี่ห้อหนึ่งที่เป็นที่นิยมในเปรูคือเบเรต้านะฮะถ้าไปดูในร้านปืนเนี่ยเบเรต้าก็จะเป็นเรียกว่าเป็น สินค้าประจำร้านนะฮะ ปืนบางประเภทบางยี่ห้อที่คนไทยชอบอย่างเช่นว่ากล็อกเนี่ยไปดูไม่เห็นมีเลยนะไม่เห็นมีกล็อกเลย อีกประเภทหนึ่งที่แพร่หลายก็เป็นปืนที่มาจากบ้านใกล้เรือนเคียงก็คือปืนของบราซิลนะครับเป็น ยี่ห้อทารัสซึ่งก็ ราคาย่อมเยานะฮะคุณภาพก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ย ก็ในแวดวงของที่นี่ก็ใช้ปืนกันพอสมควรนะฮะรปภ.ที่เฝ้าบ้าน นะฮะ ก็มีปืนนะครับปืนที่ผมเห็นก็จะมีอยู่สองประเภทนะครับจากประสบการณ์นะฮะมองออกไปข้างนอกก็จะพบว่า มีทั้งแบบลูกโม่นะฮะ revolver เป็นลำกล้องยาวประมาณสักห้านิ้วขึ้นไปนะฮะ อีกบางคนก็ใช้เก้ามมนะฮะแต่ที่เห็นที่ใช้กันเป็นหลักเป็นฐานจริงๆก็คือเก้ามมเพราะว่าเป็น ปืนที่มีเรียกว่ามี fire power นะฮะ magazine ใช้ได้ สิบนัดสิบห้านัดสิบหกนัดสิบเจ็ดนัดเนี่ยนะครับขึ้นขึ้นอยู่กับ ขึ้นอยู่กับว่ายี่ห้อนั้นเนี่ย จะบรรจุเท่าไหร่นะครับซึ่งความที่เป็น niche market เนี่ยนะครับ ก็ก็แปลกดีเหมือนกันนะฮะเคยคุยกับ เจ้าของร้านปืนเขาก็บอกว่าเออบางคน คือใบอนุญาตที่นี่อนุญาตให้พกพาได้ด้วยนะฮะถ้ามีปืน แต่ว่าคนส่วนใหญ่ก็ไม่ได้พกพานะฮะ ก็อาจจะเป็นจุดหนึ่งว่าอาจจะไม่มีความมั่นใจ ในในการใช้อาวุธปืนนะฮะ ไม่ไม่ไม่เชื่อมั่นว่าตัวเองจะ ใช้ได้ดีนะฮะก็ก็เป็น เป็นสิ่งที่น่าสนใจเหมือนกันครับสวัสดีครับ